พระวาจาวันนี้นั้นตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่หกข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก ประกาศกย่อมไม่ถูกเหยียดหยามนอกจากในถิ่นกำเนิด เวลานั้นพระเยซูเจ้า เสด็จออกจากที่นั่น กลับไปยังถิ่นกำเนิดของพระองค์ บรรดาศิษย์ติดตามไปด้วย ครั้นถึงวันสับบาโต พระองค์ทรงเริ่มสั่งสอนในศาลาธรรม ผู้ฟังจำนวนมากต่างประหลาดใจ และพูดว่าเขาเอาเรื่องทั้งหมดนี้มาจากไหน ปรีชาญาณที่เขาได้รับมันนี้คืออะไร อะไรคืออัศจรรย์ที่สำเร็จด้วยมือของเขานี้เป็นช่างไม้ลูกนางมารีเป็นพี่น้องของยากอบโยเซฟยูดาและซีโมนไม่ใช่หรือ พี่สาวน้องสาวของเขา ก็อยู่ที่นี่กับพวกเราไม่ใช่หรือคนเหล่านั้นรู้สึกสะดุดใจและไม่ยอมรับพระองค์พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่า ประกาศกย่อมไม่ถูกเหยียดหยามนอกจากในถิ่นกำเนิดท่ามกลางวงญาติและในบ้านของตน พระองค์ทรงทำอัศจรรย์ที่นั่นไม่ได้ นอกจากทรงปกพระหัตถ์รักษาผู้เจ็บป่วยบางคนให้หายจากโรคภัย พระองค์ทรงแปลกพระทัยที่เขาเหล่านั้นไม่มีความเชื่อพระวาจา ของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญเถิด พระองค์ทรงทำอัศจรรย์ที่นั่นไม่ได้นอกจากทรงปกปกพระหัตถ์รักษาผู้เจ็บป่วยบางคนให้หายจากโรคภัย พระองค์ทรงแปลพระทัยที่เขาเหล่านั้นไม่มีความเชื่อ พระวาจาของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เถิด